ดูได้หมดใช่ไหมมีข้างในมีเก็บอะไรไหมครับ
ไม่ทำเลย เดิม
ไม่เดิมแล้วแหละ <laughs> ด้านในไม่เดิมแล้วแหละเดี๋ยวต้องขออนุญาตดู ใช่เพราะว่าข้างนอกนี้ดู ไลท์เข้าแล้วนะครับก็ตอนนี้อยู่กับ VANSHOP นะครับส่งรถเป็นรถ ขอ test เสียงแป๊บนึง เมื่อวานแบต wireless หมด บันเทิงเลย ไลฟ์จนแบตหมด ไลฟ์จนแบตหมดวันนี้ชาร์จมาเต็มที่นะครับ อันนี้ก็คือเก็บเป็นในส่วนของตัว รถตู้เวนจูรี่ ตัวนี้เป็นรถตู้เวนจูรี่ตัว ตาย้อยเลยตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแวบๆให้ดูแวบๆข้างในก่อนไม่ธรรมดานะคันนี้ นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เที่ยงวันอังคาร เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพามาดู ข้างนอกก่อนรวมๆข้างนอกก่อน นี่ อันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นรถ ส่ง รถ จ่ายกับข้าวแล้วก็รถส่งลูกไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นเวนจูรี่นะเป็นเวนจูรี่ สวัสดี FC เมืองเหนือด้วยนะครับ นี่เป็นเวนจูรี่ดำอันนี้คือตรงรุ่นเลยเป็นตัว เวนจูรี่ตัว สีดำเลยเวนจูรี่ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้า จากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวปี10 12 12 13นะฮะก็อยู่ประมาณนี้ เป็นสีดำมาจากโรงงานอะไรแบบนี้เลยคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูด้านในด้วยบอกได้เลยไม่ธรรมดาแล้วก็เฮียเขาเป็น ความเป็นส่วนตัวชอบ ความชอบส่วนตัวคือเป็นในส่วนของตัวแนวซิ่งออกพรีเมียม แนวซิ่งออกพรีเมียมเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเริ่มต้นในส่วนของตัว ไฟท้ายนะครับเป็น Dash Follow นะครับ เป็น Dash Follow ไฟท้ายก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น เลเซอร์เวลาถอยก็จะเป็น เลเซอร์ออกมาด้วย นะครับอยู่ที่ไหนทักทายกันเข้ามานะครับแล้วก็ภาพเสียงถ้าขาดยังไงรีบทักมา ให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานพูดไปเกือบ5 นาทีเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าเสียงไม่มานะครับต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ต้องขอบคุณ FC ด้วยที่ ตักเตือน <laughs> ที่ทักทายกันเข้ามานะครับว่า เสียงมันหายไปอันนี้คือ พร้อมละอ่ะในส่วนของข้างบนก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สวัสดีน้องต้นด้วยนะครับแหมรู้จำได้เลย FC รถ รถสายด่วนนะครับขนส่งเอกชน ตัวนี้ก็จะเป็น บันหลังก้านตรงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นไฟเบรกบนของวาเลนติ นะครับมีหรี่แล้วก็ เบรกในตัวตัวนี้เป็นไฟเบรกบน ตัวนี้ก็เป็น ปิด ตัว กระจกส่องหลังนะครับจะได้ดูแบบโล่งๆดูพรีเมียมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องส่องหลังกันหมดแล้วเวลาเอากระจกส่องหลังออกมันก็จะดูโล่งแล้วก็ท้ายรถจะได้ดู โฟกัสลงมาด้านล่างนะครับถ้าเกิดว่าเราแขวนอะไรไว้ข้างบนเนี่ย ตามันก็จะมองดูว่ารถมันสูงส่วนด้านหลังก็คือเป็น ลิ้นยางนะครับใส่ลิ้นยางเข้าไป นี่ลิ้นยางใส่เข้าไป ทำให้ดูรถดูเตี้ยแต่จริงๆตัวรถไม่ได้เตี้ยนะครับตัวรถคือส่งใช้งาน ไฟท่อก็เปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างด้านข้างเปลี่ยนล้อนะครับตัวนี้เปลี่ยนล้อ เป็นตัวล้อม้านะครับรัดด้วย ขนาดขอบ19รัดด้วยยาง245นะครับ40 19ตอนแรกเฮียก็ใช้เป็นล้อธรรมดาเนี่ยเรา เปลี่ยนเป็นตัวนี้มาดูสวยเลยนะครับ ช่วงล่าง ทำที่ Vanshop นะครับก็คือ ดูแลเฮียให้ตั้งแต่แรกๆเลยตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ เฟี้ยวฟ้าวอยู่ส่วนด้านหน้านี่ด้านหน้านี่จะเยอะหน่อยไล่ตั้งแต่ตัว ในส่วนของตัวมือยางรองมือเปิดสีดำแต่ว่า พอมันตัดกับตัวยางรองเนี่ย contrast ตัวนี้มันทำให้ดู มือเปิดมันเด่นขึ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนของการลอยมันก็กันรอยได้จริงๆนะครับไอ้ตัวนี้นี่ ใช้ได้ยาวๆเลยอันนี้ของแท้ญี่ปุ่น มาด้วย ตัว กันศาสตร์นะครับเป็นตัวกันศาสตร์ใหญ่ นี่กันศาสตร์ใหญ่เป็นชิ้นใหญ่เลยออกแนวซิ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ กระจกมองข้าง เป็นของวาเลนตินะครับ บอยพี่ขอไฟหรี่กับ พาหมากให้หน่อยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัดหมอกสองสี แบบนี้เลย นี่นะครับเปิดระบบให้ครบๆนี่จะ ดูหล่อดูเฟี้ยวเลย เห็นไหม ด้านข้างนี้คือเป็นตัว กระจกมองข้าง นี่นะครับกระจกมองข้างแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว มองเด่นเลยเห็นได้ไกลของมาเลนติ แล้วก็จะมีตัว กระจกเขากว้างนะครับตัวนี้ สวยๆต่อด้วยไฟหน้าวาเลนติเป็นไฟหน้า2ชั้นวาเลนติ ตัวนี้บอกได้เลยครับสุดในรุ่น สุดในรุ่นจริงๆตัวนี้นะครับ เป็นปกติเป็นตาย้อยใช่ไหมเราก็จะเอา ตัวไฟ2ชั้นของญี่ปุ่นมาใส่แต่นี้คือ กว่านั้นอีกก็คือไฟ2ชั้นของญี่ปุ่นซึ่งเป็นไฟแต่งของวาเลนติ เห็นไหม สวยไหม สวยนะครับตัวนี้สวยมากเลย เป็นสุดในรุ่นตาย้อยเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีตัดหมอก เป็น2สีนะครับอันนี้เปลี่ยนสีได้บอยพี่ขอเปลี่ยนสีหน่อย ฟึบนี่เป็นสีขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี โอเคละ เป็นสีเหลือง อันนี้เราเปิดสีเหลืองโชว์ให้ดูก่อน เฟี้ยวๆเลย แล้วก็เป็นตัว ยาง ลิ้นยางนะครับ ของที่ร้านของ VANSHOP เลย ด้านหน้า ก็จะมีตัวบังใบปัดตรงนี้ด้วยดูเฟี้ยวนะ คันนี้บอกเลยเป็นสไตล์ของการแต่งแบบ เรียบหรูดูซิ่งเป็นสไตล์ซิ่งซะส่วนใหญ่ นะครับสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้เราอยู่กับ VANSHOP กำลังรีวิวในส่วนของ เวนจูรี่สีดำนะครับซึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งบางคนบอกว่า VIP ก็ VIP ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซิ่งบวก VIP เรียบหรูดูดีมากเลยสำหรับคันนี้ มาดูข้างในเดี๋ยวพามาดูข้างในนะครับ ด้านในเดี๋ยวจะ ดูว่าว้าวแค่ไหน ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น นี่แบบนี้เลย บอกแล้วธรรมดาที่ไหน ก็จะเป็นเบาะซิ่ง ภายในก็จะเป็นเบาะซิ่งแบบนี้เลยแล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้เป็น multifunction เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ ชุดปรับระดับไฟหน้า แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนไปก็คือตัวนี้ เป็นตัวที่เท้าแขนตัวนี้สีก็เขาจะเป็นแบบสีแบบพรีเมียมเลยนะ เวลาเปิดแสงอะเปิดไฟ ปึ๊บส่องไฟเข้าไปเห็นไหมมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง มันไม่ใช่ดำนะครับข้างในก็จะเป็นลายไม้แท้ สวยสวยตัวนี้สวย เฮียก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้มีที่เท้าแขน อันนี้เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนี่สบายๆเลย พวงมาลัยก็มีตัว Paddle Shift ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วน ของตัวเท้าแขน สวยครับตัวนี้ เบาะด้านหลังเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะซิ่ง เป็นเบาะซิ่งเลยนะฮะ อายุเป็นแค่เพียงตัวเลขนะครับอย่าถามถึงอายุนะ ว่าคันนี้ว่า เอาว่าเป็น ลูกๆนี่โตหมดแล้วนะเข้ามหาลัยแล้วเพราะฉะนั้น เฟี้ยวฟ้าวมากเลยสำหรับลำนี้ แล้วก็จะมีตัว ยางกันลมตัวนี้แนะนำเลย นะครับตัวนี้ของญี่ปุ่น กันลมได้ ดีมากๆแล้วก็ด้านหลัง เนี่ยพอดีขออนุญาตเฮียแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือ พารีวิวเข้ามาดูของใช้ส่วนตัวมีบ้างนะครับก็ใช้งานจริงๆด้านหลังเป็น เบาะแบบ Kevlar แท้ด้วย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไม่ธรรมดาจริงอันนี้ ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น กระจกซูมใช่ไหมแล้วก็จะมี ตัวกระดิ่งอันนี้เจ๊ไก่ก็มีขายนะครับเป็นกระดิ่ง แท้นะครับ จาก โตเกียว ด้านหลังก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ นี่ข้างบนก็จะเป็น ตัวไฟ วาเลนตินะครับ เป็นโคมวาเลนติ แบบนี้เลยเพราะว่าเวนจูรี่จะมีปัญหาเรื่อง แสงสว่าง ส่วนด้านหน้าก็จะเหมือนกันตัวนี้เป็นวาเลนติเหมือนกัน เป็นเรื่องแสงสว่าง มา อันนี้จะเป็นประตูธรรมดาแต่เฮียเขาจะอยากเปลี่ยนฝั่งโน้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นว่า เป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่เราเปิดให้ดูตัวนี้เป็นสไลด์ไฟฟ้าจากโรงงานเลย แฟบ แบบนี้เลยครับ ของเดิมมันเป็นอย่างนี้ ของเดิมก็ยังใหม่อยู่เลยนะ นี่ครับ เป็นบันไดข้าง VIP ของ Vanshop เลยเฮียบอกว่า เล็งๆมาหลายทีแล้วแหละแต่ว่า ดูของ Vanshop แล้วชอบความ เรียบๆของเขาแล้วก็ detail ที่มัน มีเขาเรียกว่ามีตัว รายละเอียดของเขาอยู่แล้วก็ ช่างบอยเขาติดก็คือ ได้พอดีสนิทกันกับตัว body รถเดิมเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นไฟฟ้าประตูไฟฟ้าโรงงานก็คือใส่ได้จากตรงนี้เลยแล้วก็ ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ให้ดูงานใกล้ๆนะครับสำหรับในส่วนของตัว บันไดไฟฟ้าบันได VIP ตัวนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะเงาแบบนี้คือสามารถขัดกลับมาให้ได้เงาแบบนี้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ ความต่างกันระหว่างหนังนะครับกับตัวอะคริลิก ก็ทำให้มันดู เรียกได้ว่าดูแล้วลงตัวเลย match กับตัวนี้เลยตัวรถเลยว่าเป็นแนวเรียบหรูดูดี เดี๋ยวปิดให้ดูแป๊บนึง โลโก้นกนะลืม โลโก้นกนี่ความพรีเมียมก็คือ บอกได้จากโลโก้ได้เลย นี่ให้ดูแบบนี้ สวัสดีตอนเที่ยงนะครับวันนี้ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเราอยู่กับ VANSHOP แล้วก็กำลังรีวิวในส่วนของ บันไดข้าง ที่ใส่แทนตัวเดิมอันนี้ตัวเดิมนะครับเป็นไฟฟ้ามาอยู่แล้วแล้วก็ เป็นตัวใหม่ที่ใส่ขึ้นมาก็จะเป็น พรีเมียมเป็นตัวของ VANSHOP เลยรายละเอียดงานเป็นแบบนี้ สวยนะ ไม่ใช่สวยเพราะขายเองนะแต่ว่าสวยเพราะว่า <coughs> กว่าจะได้ดีไซน์นี้กว่าจะได้ โมเดลแบบนี้กว่าจะได้รายละเอียดแบบนี้ก็คือ งัดความเป็นตัวตนของตัว VANSHOP ขึ้นมาให้ ออกมาที่ product นะครับมันก็ทำให้ดู เรียบหรูดูดี นี่ข้างบนมีของเล่นมีอะไรตลอดเวลานะครับเฮีย เรียวฟ้าวเลยด้านหลังเป็น roll bar เดี๋ยวแอบดูข้างหลังนิดนึง เป็น roll bar เท่ๆ เห็นไหม สวยนะใช้ได้ ข้างบนก็คือ หุ้มนะครับเป็นหุ้มหนังสีเดิม เดิมของเขานี่จะเป็นผ้ากำมะหยี่ซึ่ง เรียกได้ว่าเวลาจับแล้วมัน มีรอยนิ้วมือมีอะไรต่างๆดูแลรักษายากหน่อยแต่นี้ก็ หุ้มไปทั้งหมดเลยเห็นไหม เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับว่าใครที่เป็น พ่อบ้านแม่บ้านแล้วอยากให้มันดู เรียบๆดูแลง่ายๆก็เป็นหุ้มแบบนี้ก็ได้ นะครับ น่าจะประมาณนี้สำหรับลำนี้ที่ให้ดูในส่วนของดูฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งให้แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อขอบคุณที่ติดตาม VANSHOP ครับ